สวัสดีครับผมลิชิตไทมเตอร์ครับคลิปนี้เป็นคลิปพิเศษหน่อยนะครับผมจะมาทำวงกบประตูกันนะครับซึ่งในคลิปนี้ผมก็ใช้มีอุปกรณ์หลายๆอย่างนะครับแล้วแต่ท่านจะเลือกใช้นะครับวงกบที่เราทำตรงนี้เป็นแต่ว่าอันนี้เป็นเหมือนทำเป็นตัวอย่างซะมากกว่านะครับเป็น ดี ไอ วาย สำหรับท่านที่อยากจะทำวงกบด้วยตัวเองนะครับลองเข้าไปดูในคลิปกันครับว่าเรามีเครื่องมืออะไรบ้างอย่างเช่นตรงนี้นะครับผมก็มีการ เข้าไม้เข้า ตัด บากสี่ห้านะครับมีบากอมอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูในคลิปกันนะครับ ครับอย่างนี้ก็เป็นวงกบประตูนะครับประตูเนี่ยความสูงเนี่ยตรงเนี้ยก็จะสองเมตรนะครับลงมาข้างล่างเนี่ยแต่ว่าตัวอันนี้เป็นวงกบวงกบเขาก็อยู่ประมาณอันนี้หน้าสี่นะครับสิบเซนหย่อนนิดหน่อยคือใส่แล้วอะไรแล้วเนี่ยนะครับก็ประมาณเก้าเซนครึ่งนะครับ ส่วนความหนานะครับความหนาของวงกบก็อยู่ประมาณ อันนี้สี่เซน กว่าๆสี่เซนครึ่งนะครับ ครับเสร็จแล้วเนี่ยเขาก็จะต้องบังใบนะครับบังใบก็คือเสาร่องเพื่อที่จะให้ประตูเนี่ย เวลาเราทำบานพับนะฮะประตูก็จะเก็บประตูปกติก็จะหนาประมาณสามสิบ สามสิบห้าอยู่ราวๆนี้นะครับแต่ตรงขอบเนี่ยเขาจะมีเข้ามุมสี่สิบห้านะครับตรงนี้อันนี้ อันนี้ ครับสำหรับวงกบเนี่ยบางทีก็จะมีความหนาที่แตกต่างกันไปแต่ส่วนใหญ่ก็อยู่ประมาณสองนิ้ว หรือว่าเป็นหน้าหน้าสี่หรือว่าหน้าห้าทำนองนี้นะครับความยาวถ้าวงกบประตูก็สองเมตรนะครับแล้วก็เผื่อตีนตีนประตูไว้บ้างนะครับเพราะว่าถ้าเกิดท่านไปตั้งบนกระเบื้องหรือว่าปูนเนี่ยนะครับอาจจะต้องมีรอยขึ้นมาอีกนะครับแต่ว่าประตูสำเร็จเนี่ยสองเมตรนะครับเราอาจจะต้องทำเผื่อนะครับส่วนไม้ที่มาเนี่ยอันนี้ผมทำเป็นไม้สักซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยไม้สักค่อนข้างตรงอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวผมก็ไปเข้าเครื่องรีดเลยนะครับ ครับส่วนใหญ่เครื่องที่จำเป็นก็จะเป็นพวกเครื่องรีดเนี่ยแหละครับหรือว่า planer เนี่ยอันเนี้ย planer เนี่ยก็สำคัญนะครับสำหรับงานไม้จริงนะครับ ครับทีนี้ถ้าไม้ท่อนยาวๆเนี่ยเราก็จะต้องมาตัดความยาวนะครับอันนี้ตัดหัวไม้ก่อนนะครับอันนี้ไม้ไม่เรียบถ้าเกิดว่าท่านมีเลื่อยวงเดือนก็ทำได้แต่ถ้า ถ้าไม้ท่อนเนี่ยถ้าถามว่าอะไรสะดวกที่สุดก็คือเลื่อยตัดเลื่อยองศาแบบนี้นะครับอ่านี้เราเราใช้เลื่อยองศาตัดนะครับ ครับสำหรับตัวลูกนอนเนี่ยนะครับวงกบตัวนอนเนี่ยความยาวก็แล้วแต่ประตูเนี่ยมีตั้งแต่เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ หนึ่งเมตรอะไรเนี่ยแล้วแต่นะครับตรงนี้เราก็จะต้องตัดเผื่อนะครับเพราะว่าเวลาเราบางใบเข้าไปตรงนี้ต้องตัดเผื่อตรงนี้คือด้านบนครับเราก็ตัดเผื่อครับอย่างเงี้ยมุมสี่สิบห้าใช่ไหมครับ ตรงนี้นะครับระยะตรงนี้นะครับจนถึงตรงนี้นะครับ ตัดเผื่อตรงนี้ก็คือระยะที่เรา ขอบของการบางใบใช่ไหมครับ ก็วัดเอาอย่างกรณีของผมนี่ผมก็ต้องเผื่ออย่างน้อยนะครับตีได้ว่าสามเซนนะครับข้างละสามเซนก็เผื่อหกเซนประตูหนึ่งเมตรก็เผื่อไปหกเซนก็เป็นเมตรหกเซนเวลาตัดด้านบนนะครับ ครับอันนี้เขาบางใบลงไปเนี่ยผมเช็คแล้วของเขาได้ประมาณหนึ่งเซนนะครับแต่ผมจะให้ลึกสักหน่อยนะครับเผื่อบ่ามันจะได้เผื่อประตูเราอะครับ ตีไปมันจะได้ บางมิดนะครับ บางใบไปที่ผมตีไปสิบสองมิลนะครับบางใบ ครับทีนี้ความลึกเนี่ยบานหนาอยู่ประมาณ สามสิบ สามสิบห้า อันนี้ผมให้ที่สามสิบห้านะครับ ครับตรงนี้ตรงนี้ผมก็ใช้ขอขีดนะครับถ้าไม่นั่นท่านใช้ขอขีดนะครับขีดแต่ผมอยากให้เห็นเส้นนะครับก็ใช้ ตัวนี้แทนนะครับตัวนี้ฮะก็พลิกมาได้เลยครับตรงนี้เราก็ให้เท่ากันตรงนี้เป็นเดือยหรือว่าเป็นร่องเดือยก็ได้ครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวนอนเนี่ยนะครับผมให้เป็นร่องเดือยครับทีนี้กรอบตั้งความหนาก็จะเท่ากันนะครับผมมาขีดเส้นให้ท่านดูก่อนนะครับเนี่ยครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วอันนี้คือบานที่เราจะมาประกบใช่ไหมครับเสร็จแล้วตรงนี้เราก็จะตัดสี่สิบห้านะครับเสร็จแล้วเราก็ layout อันนี้ layout ให้ท่านเห็นนะครับ แต่จริงๆถ้าทำเยอะๆก็ไม่ต้อง layout แล้วนะครับ layout แต่เฉพาะอันแรก เราจะมาตัดสี่สิบห้านะครับ ครับเดี๋ยวเราจะตัดสี่สิบห้าองศาแล้วก็ลึกความลึกก็ลึกตรงนี้นะครับทีนี้เราจะใช้เลื่อยวงเดือแบบนี้ก็ได้แล้วเราจะใช้แขนนะครับอ่าแต่ว่าบางทีไม้มันยาวเนี่ยนะฮะบางทีแขนเนี่ยมันจะทำงานยากนะครับอ่าอันนี้คลิปนี้ผมก็จะใช้เลื่อยองศาตัดแต่ตัดแบบไม่ขาดนะครับ ครับรุ่นนี้เป็นรุ่นสิบสองนิ้วเจม่านะครับถ้าท่านใช้เลื่อยองศาก็จะทำงานได้สะดวกอีกแบบหนึ่งนะครับคนละแบบกันนะครับครับเนี่ยฮะ เราลึกก็หยุดที่ตรงนี้นะครับ อ่าเท่านี้นะครับปกติเราตัดขาดเนี่ย เราก็กดลงนะครับตัวหัวน็อตนี่เขาจะหลุดไปแต่ถ้าเราไม่ขาดอ่าเราดึงขึ้นมามันก็จะ stopper ชน เราก็ปรับหัวน็อตได้เลยนะครับ ครับอันนี้เราก็จะตัดสี่สิบห้าองศานะครับ แต่ถ้าตัดแนวตั้งเนี่ยสิ่งที่ท่านควรระมัดระวังคือตรงนี้ต้องได้ฉากกันนะครับเนี่ย เพราะว่าถ้ามันเอียงเนี่ยบ่าตรงนี้มันจะไม่สนิทนะครับครับแต่ถ้าตัดอย่างเงี้ย เราดันไปเนี่ยถ้าเราเอียงเนี่ยมันจะไม่สุดต้องเอาไม้มารองหลังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะได้ ดันเข้าไปจนขาดนะครับ ตรงนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็พลิกได้เลยนะครับ ประมาณด้านหนึ่ง ครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาปาดด้านนี้นะครับอันนี้กินไปแล้ว เรากินทั้งสองฝั่งเดี๋ยวเราพลิกไม้นะครับถ้าท่านจะทำชน stopper เนี่ยครับทำหลายๆอันไปเลยหัวเดียวก่อน บางที clamp ประเภท quick clamp เนี่ยก็สะดวกบางทีนะครับมือเราต้องจับชิ้นงานใช่ไหมครับแต่ quick clamp เนี่ยมันบีบเข้าไปเลยเนี่ยครับกึ๊บกึ๊บกึ๊บเนี่ยฮะง่ายไหมฮะเนี่ยมันจะสะดวกกว่านะครับ นี่ครับทีเราสไลด์ไปนะครับมันก็จะง่าย ครับตรงนี้บ่าเนี่ยตรงนี้ต้องให้ฉากนะครับตรงนี้อาจจะต้องไม่งั้นเดี๋ยวประกบแล้วไม่เป๊ะนะครับ ครับบางทีเราก็ใช้เลื่อยวงเดือนแบบนี้นะครับตรงนี้ ถ้าท่านจะใช้บากด้วยเลื่อยวงเดือนก็ทำได้นะครับตรงนี้ ใช้บากเข้าไป อย่างเงี้ยนะครับครับทีนี้ตรงนี้เนี่ยจะทำเป็นเดือยก็ได้นะครับหรือจะทำเป็นร่องก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมให้ทำงานง่ายผมก็ทำเป็นร่องแต่ส่วนใหญ่เขาคงทำเป็นร่องกันนะเท่าที่ผมสังเกตนะครับ เนี่ยเราก็ตั้งใบให้สูงขึ้นมาอีกนะครับเนี่ยให้มันพอดีนะครับอ่าถ้าถ้าหลายทำหลายชิ้นท่านก็ทำตัว stopper ซ้ายขวานะครับตรงนี้ชนซ้ายชนขวานะ ครับก็จะตรงนี้ตรงนี้จริงตัดแล้วต้องขาดเหลือนิดนึงนะครับเนี่ยฮะ อ่าอันนี้จริงๆต้องขาดอ่าจะเหลือหน่อยเดียวแต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวแต่งได้นะครับอันนี้ ครับก็จะได้มาเป็นแบบนี้เดี๋ยวเราก็จะซ้ออันนี้ออกอันนี้เราเป็นร่องถูกไหมครับอันนี้เราจะเอาออกอันนี้บางท่านเนี่ยเขาก็จะสไลด์อย่างเงี้ยหลายๆครั้งแจ๊กแจ๊กแจ๊กไปเรื่อยๆเพราะเรากินหัวกินท้ายเรามีตัวล็อกไว้แล้วใช่ไหมครับเราก็กินตรงกลางแต่ผมว่ามันจะเสียเวลาแต่ถ้าเป็นดาโดใบดาโดของเลื่อยเลื่อยลักเตอร์เนี่ยก็กินทีเดียวได้เลยอย่างเงี้ยก็จะกินไปเลยปืด ครับหรือว่ามาถึงตรงนี้ขอบเราเป็นเป็นเหลี่ยมฮะเราจะใช้จิ๊กเจาะเหลี่ยมไล่ทิ้งก็ได้นะครับ เจาะเข้าหากันก็ได้นะครับ อ่านะครับอาจจะไปแต่งนิดหน่อยได้นะครับเนี่ยฮะ ก็ขาดออกมาเป็นอย่างนี้นะครับ ครับฝั่งเมื่อกี้เนี่ยเราได้ร่องไปแล้วอันนี้จะเป็นเดือยนะครับทีนี้เดือยเนี่ยจะใช้ ตัวตัดองศาทำก็ได้หรือจะใช้เลื่อยวงเดือนก็ได้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ใช้ไม้มาลองนะครับสักแผ่น ครับตัวนี้เป็นแนวเลื่อยอยู่แล้วเราก็เราขีดเส้นเลยเอาไว้อันนี้หมายถึงตอนตั้งครั้งแรกนะครับเราก็ดูแนวของเราอ่าเนี่ยฮะ เราก็เอาแนวเส้นเอาไว้เนี่ยครับ ทีนี้เราตั้งสูงต่ำได้นะครับตามความต้องการเลยนะครับ เพราะเรามี stopper อยู่แล้ว ครับที่สำคัญคือตัวนี้ท่านเช็คฉากนิดนึงนะครับแนวจะได้ตรงนะครับหรือว่าเราจะเอาไม้นะครับมาประคองไว้ก็ได้นะครับ อันนี้ผมก็เอาตัวชน stopper หน้าไว้เผื่อไม่ให้ไม้วิ่งไปข้างหน้าแล้วก็ชนเลยนะครับนะมาถึงก็ชนเลยนะครับ นะครับก็ตัดออกมาได้เลยนะครับ อีกฝั่งหนึ่งเราก็เลื่อนมานะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดือยแล้วนะฮะสองด้าน นะครับถ้าท่านจะตัดให้ยาวก็ได้ครับยาวขึ้นไปอีกตรงนี้แต่อันนี้ผมตัดพอดีแต่จริงๆไม้ท่านจะให้ยาวกว่านี้ก็ได้นะครับ ครับแต่ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะทำเลื่อยวงเดือนกันก็ได้นะครับถ้าทำเลื่อยวงเดือนเนี่ยถ้าก็ตั้งความความสูงของใบเลื่อยนะครับให้มันพอดีกับ ช่วงวงวงของรัศมีให้มันกินไปข้างในไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราเน้นที่ตรงนี้ตรงนี้มันจะโชว์ใช่ไหมเวลาอัดเข้าไปแต่ตรงหัวตรงนี้วงกบเขาจะไม่ซีเรียสท่านให้กินเยอะลงไปได้นี้ก็ได้นะครับอย่างเงี้ยฮะตรงนี้ให้กินไปเลยไม่เป็นไรแต่ตรงนี้ให้มันพอดีถ้าท่านแต่ถ้าท่านพอดีได้ก็ยิ่งดีนะครับเนี่ยฮะ ครับเราก็จะได้เดือยแล้วก็ได้ตัวเมียอย่างนี้ใช่ไหมครับเสร็จแล้วเราก็เอาลงเข้าด้วยกันเนี่ยครับ เห็นไหมอันนี้มันก็พอดีพอดีนะครับ อ่าจะประมาณนี้เลยนะครับ ครับพอเราเสียบเข้าไปก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับเดือยตรงนี้เป็นเดือยผมเดือยตรงเรียบแต่ถ้าท่านทำถ้าทำเป็นปูนเนี่ยบางทีเดือยตรงนี้ยาวขึ้นมาดีกว่านะครับมันจะได้ช่วยล็อกปูนด้วยนะครับเดือยตรงนี้แต่นี้ผมทำเสมอไปหน่อยนะครับถ้าแต่ถ้าเป็น วงกบที่เป็น เข้ากับบ้านไม้อะไรพวกนี้นะครับอันนี้เรียบได้เพราะเดี๋ยวไว้เอาไม้ไปทับอีกทีมันเราต้องไปใส่ร่วมนะครับเดี๋ยวเรางานต่อไปเราก็จะมาบังใบทิ้งตรงนี้นะครับบังใบก็พอดี พอดีแนวตรงนี้ที่เราเลยเอาไว้ตอนแรกใช่ไหมครับ นี่ก็คือสามสิบห้ามิลนะครับแล้วลึกไปสิบหรือสิบสองมิลก็ได้นะครับตรงนี้ครับขนาดของประตูก็คือลงตรงนี้นะครับที่บังใบอันนี้ไม้เรายังไม่ได้บังใบเดี๋ยวบังใบแล้วมันก็จะออกมาประมาณตรงนี้นะครับจะคือขอบจากขอบนี้นะครับก็คือขนาดของประตูนะครับถึงขอบนี้นะครับครับสำหรับโต๊ะเลื่อยตัวนี้เป็นรุ่นประหยัดนะครับช่างชินเขาใช้จนเก่าแล้วโต๊ะเลื่อยพร้อมเนี่ยฮะชุดรั้วตัดหรือว่าโต๊ะงานไม้ตัวนี้รวมแล้วก็หมื่นปลายๆนะครับก็มีจำหน่ายแล้วที่เว็บเรานะครับ เมื่อกี้ความสูงได้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาตั้งระยะนะครับ ครับบางใบมีได้หลายแบบนะครับจะใช้เราเตอร์รูดก็ได้หรือว่าเพลาตั้งเนี่ยบางครั้งก็ได้แต่ว่าอันนี้ผมจะใช้เลื่อยวงเดือนนะครับกินสองครั้งนะครับ ครับถ้าท่านมีหวีก็ใช้หวีช่วยก็ได้นะครับอันนี้ผมไม่ได้ใช้หวีนะครับ ครับพอเราบังใบตัวสั้นเราก็ต้องมาบังใบตัวยาวด้วยนะครับตัวตั้งนะครับ ครับแต่เดี๋ยวผมจะทำไปสักช่วงหนึ่งนิดนึงนะครับให้ท่านเห็นเป็นตัวอย่างเพราะตัวนี้อาจจะอาจจะไม่ได้เอาไปใช้ประโยชน์นะครับ ครับพอเราบังใบทั้งสองตัวแล้วใช่ไหมแล้วก็ กลับมาเสียบเข้าด้วยกันนี่ เปิดตรงนี้บังใบไม่สวยเพราะว่าตรงนี้ผมบังใบไม่ตลอดนะครับ อ่านะครับก็ใส่เข้าด้วยกันเนี่ยครับอ่ามันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ ครับเดี๋ยวเราก็ถ้าท่านที่จะตอกตะปูก็ได้ตอกส่งเข้าไปเลยแต่ถ้าจะยิงเกลียวปล่อยก็ยิงได้ครับยิงเข้าไปนะครับมันจะง่ายกว่านะครับครับเดี๋ยวเอาอันนี้เป็นตัว Impact นะครับไขควงของเจมา ยิงเข้าไปดูนะครับ ครับนี่ยิงเกลียวปล่อยแล้วนะครับทั้งสองฝั่งเลยนะครับ นะครับก็จะสนิทประมาณนี้นะครับ ถ้าท่านจะให้แข็งแรงก็ยิงเกลียวปล่อยเข้าตรงนี้อีกนะครับ ครับลองเช็คฉากดูก็โอเคอยู่นะครับ ครับท่านก็ประกอบเอามาก็ประกอบเหมือนกันนะครับยิงเกียร์ปล่อยแล้วจะตอกตะปูช่วยอย่างเงี้ยตอนที่ท่านติดตั้งเรียบร้อยนะครับตรงปลายเนี่ย ค่อนข้างที่จะละเอียดอ่อนนะครับก็วัดให้ขนานกันนะครับเนี่ยฮะเก้าสิบเจ็ดอ่าอย่างเงี้ยครับแล้วท่านก็ตอกตะปูนะครับประคองไว้เฉยก่อนนะครับเวลายกไปตั้งอาจจะได้ไม่ไม่ไม่ถ่างออกแยกออกทำให้ทางที่เราประกอบไว้มันเสียหายนะครับ ครับผมก็จบลงแล้วนะครับสำหรับทำวงกบรุ่นที่เป็นรุ่นเข้ามุมสี่สิบห้าอมแต่ว่าจริงๆมันจะมีรุ่นที่เป็นสลักเดือยเสียบเข้าไปซึ่งจะยากไปกว่านี้นะครับอาจจะมีในคลิปต่อไปนะครับแต่คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามชม